เที่ยว Alishan แบบ one day trip ลองมาแล้วบอกเลย อย่าหาทำ คลิปนี้บอกละเอียดตั้งแต่ไปยันกลับ กดเซฟไว้ได้เลย เที่ยวตามได้แน่นอน ยังไม่กดเซฟอีกเตือนแล้วนะ เริ่มต้นทริปตี 5:30ที่สถานีไทเปเมน เติมพลังกันก่อนที่เซเว่นอีเลฟเว่นตาคนตื่นเช้ามันก็จะงัวเงียงัวเงียหน่อยแล้วไปรอขึ้นรถไฟความเร็วสูงรอบ6โมงครึ่งไม่ควรช้ากว่ารอบนี้แล้วนะไฟใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง15นาทีรอบนี้โชคดีพก
นั่น อิ่มแล้ว รถ รอบ
Pocket WiFi ของ Travel Recommends มาด้วยแรงดีไม่มีสะดุดจริงๆ
เน็ต
ใครจองช่วงนี้ 3 วันขึ้นไปใช้โค้ด Tasty Street 10 ลดเพิ่มอีก 10%ทันทีถึงแล้วสถานีรถไฟความเร็วสูงเจียยี่7:45เป๊ะๆจังหวะนี้แนะนำให้รีบเข้าห้องน้ำไปก่อนเลยเพราะเดี๋ยวต้องนั่งบัสกันยาวๆเสร็จธุระส่วนตัวไม่ควรเกิน8:15ให้รีบมาเข้าแถวที่ป้ายรถเมล์หมายเลข7เพื่อขึ้นรถบัสสาย
ถึง หลัง
7329 ย้ำว่าให้รีบมาเข้าแถวรถบัสรอบ9:30นั่งไถฟีดกันยาวๆไปอีกประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงเน็ตแรงดีไม่มีสะดุดแม้จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆทางค่อนข้างจะคดเคี้ยววกวนคนชอบเมารถแนะนำให้กินยาแก้เมารถไว้เลยจะได้เที่ยวสนุกขึ้นมีแวะให้เข้าห้องน้ำระหว่างทางนะไม่ต้องห่วงสถานี
ขึ้น ทาง เขา ถึง
Alishan ก็ประมาณเที่ยงเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นรีบเติมพลังกันก่อนเลยและรีบไปจองตั๋วรถบัสขากลับไปเลยเราจองรอบสุดท้ายคือเที่ยว 4:40 สตาร์ทเข้าไปเที่ยว
เริ่ม
Alishan ไม่ควรเกินบ่ายโมงตรงคูปองที่คนขับรถบัสให้เราใช้เป็นส่วนลดค่าเข้าได้150เหรียญตั๋วแล้วเก็บไว้ดีๆเพราะต้องใช้แสดงตนตอนออกด้วยนะจากนั้นให้รีบเดินไปสถานีรถไฟ
ได้ หลัง
Alishan คำเตือนแม้ระหว่างทางมันจะสวยยังไงน่าถ่ายรูปยังไงเก็บเอาไว้ถ่ายขากลับสถานีรีบไปซื้อตั๋วที่ชั้นหนึ่งเพื่อไปสถานีเซาปิงแล้วรีบไปรอขึ้นรถไฟที่ชั้น2จังหวะนี้อย่าเพิ่งถ่ายรูปกับรถนะขากลับดีกว่าในคลิปนี้ก็มาเก็บภาพตอนขากลับเหมือนกันไฟใช้เวลาเดินทางเพียง6นาทีสัญญาณเน็ตยังคงแรงดีไม่มีตกจริงๆเราก็เช็คเรตติ้งตลอดจังหวะนี้แหละพอรถไฟถึงนะใครจะถ่ายรูปกับรถไฟให้ใช้จังหวะนี้จากนี้ก็เดิน
ถึง แล้ว ไว้ รถ เจ จังหวะ หลัง
enjoy กับจุดสวยๆใน Alishan กันได้เลยประมาณ
ปรับ
2-3 ชั่วโมงจำไว้เรื่องเดียวว่าเดินไปถึงสถานีรถไฟเฉินหมูไม่ควรเกินบ่าย
แต่ ให้
3 โมงครึ่งเพื่อให้ทันรถไฟจากสถานีเฉินหมูลงมาสถานี
เพื่อ
Alishan เตือนป่าไม่มีป้ายบอกทางไปสถานีเฉินหมูนะกับเจ้มีเดินหลงอยู่นานหาข้อมูลพบว่าเดินตามป้าย
คำ ใน เฮีย พอ ให้
Sacred Tree เรื่อยๆถึงแน่นอน
ไป
ประมาณบ่าย3 โมงแล้วก็มาถึงสถานีเฉินหมู มีเวลาให้ถ่ายภาพกับรถไฟโบราณกันพอสมควรเลย
รถไฟโบราณแห่ง Alishan สัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์กว่า 100 ปีสร้างในยุคญี่ปุ่นปกครองไต้หวันเพื่อขนไม้สนหายากเส้นทางสูงชันกลางธรรมชาติสุดงดงาม
สร้าง เพื่อ ผ่าน ท่ามกลาง
วันนี้คือมรดกอันทรงคุณค่าเราย้อนอดีตกลับไปสัมผัสเสน่ห์ของ
ที่พา ทับ
Alishan ในทุกเส้นทาง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงมึงจะหล่อทำไม ดูสภาพกูก่อน หลังจากได้ลองเที่ยวแล้ว เสียงเป็นเอกฉันท์ว่า Alishan มาค้างดีกว่า ค่อยๆเดิน ค่อยๆชิลเพราะวิวมันสวยมากๆ
แล้ว
กลับมาทันขึ้นรถบัสรอบสุดท้าย4โมง40พอดี เพื่อให้ทันรถไฟความเร็วสูงรอบ2ทุ่ม ใครอยากลองเที่ยวแบบ one day trip แบบเฮียกับเจ๊ก็ลองท้าทายตัวเองดู
เจ้
พบกันใหม่คลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน